ประสบพบเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องของการใช้ hack ของยูทูบเบอร์ใน Star Creator นั่นเองนะครับ อย่างเมื่อตอนต้นปีที่แล้วนะครับผมนะก็ได้มีทางด้านของตัวยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านที่ได้ใช้ aimbot ในเกม Arsenal นะที่ Badform เคยลงเอาไว้ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแหละมีผู้ติดตามกว่า 300,000 Subscriber โดยชื่อ channel ของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า Rambling Ramul นั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยได้ทำการเผลอใช้ hack นะครับผมในคลิปวิดีโอนะครับซึ่งมันมีตัวหน้าต่าง GUI ที่เขียนว่า Farming และ Egg ออกมาเป็นหน้าต่าง GUI นะครับผมนะซึ่งณตอนนี้ปัจจุบันเขาได้ทำการตัดทิ้งมาแล้วนะครับผมเรื่องนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Twitter นี้นะครับของ RLC เนี่ยได้ทำการโพสต์เอาไว้นะครับว่า Star Creator ที่ชื่อว่า Rambling Rahal เขาได้ทำการใช้ X เขาเรียกว่า Explode นะนี่ก็คือ Explode for using Roblox Explode อาจเผื่อใครแบบงงๆก็เดี๋ยวผมจะแปลไทยให้ไหมข่าว Star Creator Rambling Rahal ถูกเปิดเผย เนื่องจากใช้ Roblox Explode หรือว่าตัวโปรแกรมช่วยเล่นนั่นเองนะครับใน Pet Simulator X และเขาได้ทำการตัดวิดีโอนี้ออกไปแล้วนะ ซึ่งในคลิปวิดีโอที่มันเป็นเรื่องเนี่ยมันคือของนี่ครับผม นี่มันคือคลิปวิดีโอตัวนี้ครับ Preston make something awesome and ruin it Pet Simulator X ทุกคนลองดูนะเห็นไหมคลิปวิดีโอเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนจะโดนตัดมาแล้วนะ มันมีคนได้ทำการปล่อยไอตัวคลิปวิดีโอที่ก่อนจะตัดทิ้งนะครับผมซึ่งในก่อนจะไอคลิปวิดีโอก่อนที่มันจะตัดทิ้งเนี่ยมันมีความยาวถึง 11 นาที 15 วินะแต่ว่าเขาตัดทิ้งเหลือเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นครับและประเด็นคือมันมีอยู่ที่ว่าพอเปิดมาปุ๊บต้นคลิปเนี่ยเจอเลยครับเจอเหนาะๆเลย farming egg เนี่ยคือแบบเจอแบบนี้เหนาะๆเลยครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าในเกมเนี่ยมันไม่มี GUI ให้เราใช้อย่างนี้แน่นอนครับนะก็คือแบบผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกมาทำการพูดหรือว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวเรื่องนี้ แต่ว่าในตัวของคอมเมนต์เนี่ยเขาเองเขาก็ได้ทำการพูดเหมือนกันนะว่าเนี่ยเขาจะออกมาพูดเรื่องที่เขาเนี่ยใช้ hack นู่นนู่นอย่างนี้นะครับผมซึ่งณตอนนี้ก็เวลาผ่านมาเป็นเวลาจะวันหนึ่งถ้วนๆแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะมีทีท่าว่าเขาจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเลยนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาหาคอมเมนต์ให้ดูคอมเมนต์ก็คือเริ่มมีคนแบบออกมาพูดแล้วนะว่าเอ้ยเนี่ยทำไมคุณถึงใช้ hack อย่างงู้นอย่างนี้เห็นปะเนี่ยอันนี้เขาเต็มเลยนี่อันนี้เขามีคอมเมนต์ถามมานะว่าคุณจะทำการตอบอะไรเกี่ยวกับการที่คุณใช้ hack ไหมเพราะว่าฉันเป็นแฟนคลับคุณนะนี่เขาบอกว่าเขากำลังจะทำคลิปตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ Rambling Ramul เนี่ยเขาจะทำนั่นคืออะไร เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคลิปวิดีโอเนี้ยมันก็เห็นกันอย่างได้ชัดแล้วนะครับว่าคนเนี่ยเขายังไงก็รู้ว่าเห็น GUI อย่างเงี้ยมันยังไงมันก็คือ hack ครับและตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าทางด้านของตัวเพสตันที่เป็นเจ้าของเกม Pet Simulator X เนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเกมของเขาเนี่ยมันก็เป็นเกมที่ดังระดับหนึ่งนะสำหรับตัว Pet Sim เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแบบจุดสังเกตจุดหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ต้องพูดกันตามตรงครับว่าการที่มี Star Creator การใช้ hack แบบเนี้ยพูดอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกครับเพราะว่ามันมีเคสก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับผมที่เกิดกับทางด้านของตัวยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้าน ที่ได้ ใช้ aimbot ใน Arsenal นะก็คือเป็น Star Creator เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็ลองไปดูที่ตัว i ได้แบทฟอร์มทำไว้แล้วผมไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้มาคอนเทนต์แนวนี้อะนะ แล้วก็สิ่งที่น่างงหนึ่งอย่างนะครับผมสำหรับ Channel Rambling Ramul เนี่ยที่เขาทำนะครับผมนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยทำการ pin คอมเมนต์เด็กครับ pin หรือถ้าพูดง่ายๆคือปักหมุดคอมเมนต์เด็กนะแล้วก็เขียนว่า Rambling บริสุทธิ์นะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและเขาเนี่ยเป็นทนายความให้กับเขาและคือแบบทุกคนลองดูดีๆนะอย่าหาว่าผมแบบจัดอะไรเขานะเว้ยแต่คุณลองดูรูปโปรไฟล์ดีๆคุณลองดูรูปโปรไฟล์แล้วคุณลองดูที่ channel เขานะเนี่ยทุกคนเห็นที่ channel เขาไหม <laughs> เห็นปะ channel เขาคือแบบเด็กอะคือเด็กทำแน่ๆทุกคนลองดูดิเห็นไหมยังไงก็คือเด็กอะเพราะฉะนั้นผมพูดกันอย่างนี้เลยว่าไม่น่าจะใช่ทนายความของเขาจริงๆอ่ะเขาอาจจะพิมพ์หรือ make ขึ้นมาก็เป็นได้เห็นไหม <laughs> ยังมีคนพิมพ์เลยงั้นก็เจอกันที่ศาลนะอะไรอย่างงี้คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบผมงงแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า Rambling Ramul เขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรอะนะ <laughs> นะแล้วระหว่างที่ผมอัดคลิปวันนี้เองทางด้านของตัว Channel Rambling Ramul เนี่ยก็ได้ทำการโพสต์คลิปวิดีโอตัวใหม่ออกมานะครับว่า I got caught in 4K hacking in Pet Simulator ครับซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการพูดอธิบายในคลิปวิดีโอของเขานะว่าที่เขาใช้ hack ไปเนี่ยเพื่อต้องการที่จะ entertain คนดูครับ <laughs> ทุกคนอาจจะดูว่าเอ๊ะเหตุผลมันแปลกๆวะผมว่าเหตุผลมันโคตรจะแปลกเลยนะเว้ยแล้วคือแบบเขาบอกว่า entertain คนดูเพื่อที่คนดูจะได้เห็นคอนเทนต์ต่างๆของ Pet Simulator X อย่างงู้นอย่างนี้คือเขาก็ออกมาพูดเหมือนกับแบบเอาดีเข้าตัวเองอะครับพูดกันตามตรงแต่เขาก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าเขาเองอะในคลิปวิดีโอเขาก็ทำการมอบกันอย่างโดยตรงกันนะว่าเขาเองเขาก็ใช้ hack อะนะครับแต่ประเด็นที่ผมไม่เข้าใจคือก่อนหน้านี้ทำไม Rambling Ramul เขาถึงได้ทำการไป pin คอมเมนต์เด็กเข้าให้ล่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ผมสงสัยและในคลิปวิดีโอเขาเนี่ยเขาก็ได้อ้างนะครับว่าตัวที่เขาใช้ hack เนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะเหมือนแบบฟาร์มให้ไวขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดใครที่เล่นในเกม Pet Simulator X เนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าพวกกล่องหรือพวกอะไรต่างๆอะครับมันจะไม่ได้เกิดในที่ที่เดียวมันจะสุ่ม random เกิดในแต่ละที่แต่ละที่ไปเรื่อยนะครับคือเขาก็ใช้เหตุผลนี้ในการอ้างที่ว่าถ้าเกิดเขาใช้ hack ในการที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ยมันจะไวกว่าการที่คุณมาใช้ auto click เพราะ auto click เนี่ยมันไม่สามารถมาเลือกตำแหน่งได้ว่าเอ้ยจะให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วการฟาร์มมันก็จะช้ากว่าอะไรมานั้นคือเขาก็หาเหตุผล108,009มาอ้างนะครับพูดกันตามตรงและเขาก็ได้บอกในท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาจะเลือกที่จะไม่ใช้ hack แล้วถ้ากล่องมันอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าและในท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยเขาก็ได้ทำการเหมือนพูดแบบแอบแซะๆทางด้านของพวกแบบพวกที่ทำ channel ดราม่านะว่าแบบว่าพวกช่องทำดราม่าเนี่ยมันจะได้วิวได้เงินได้จากอะไรจาก YouTube นะเขาบอกว่าวันนึงผมอาจจะเปลี่ยนช่องตัวเองไปทำช่องแนวดราม่าก็ได้ก็เหมือนแบบเขาพูดกันตามตรงอะว่าเหมือนกับแซะๆอะนะแต่ก็ทำยังไงได้นะช่วยไม่ได้เพราะว่าตัวเขาเองก็เขาเป็นบุคคลสาธารณะนะและในเมื่อเขามีประเด็นมันก็ต้องโดนหยิบมาพูดเล่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติก็เป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากครับสั้นๆประมาณนี้ละกันนะโอเคก็ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนะครับนะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมมีอะไรจะมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะผมอยากจะรู้ว่านะตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านน่ะกำลังเรียนอยู่ที่ไหน คือจะมี2 choice ให้เลือกนะครับผมว่าตอนนี้คุณกำลังเรียนออนไลน์อยู่ก็คือแบบเรียนอยู่ที่บ้าน หรือเรียน onsite นะครับผมก็คือไปเรียนที่โรงเรียนแล้วอ่ะหรือมีอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมีไปเรียนที่บ้านบ้าง หรือมีเรียนไปที่โรงเรียนบ้างก็คือแบบผลัดกันไปอะไรเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมลงคลิปไปอ่ะ2คลิปอ่ะยอดวิวตกบรรลัยเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผมเพิ่งอัพคลิปไปนะครับเนี่ยเห็นปะ 2,000 วิวเองนะเพื่อเทียบกับปกติที่มันจะอยู่ควรจะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับคือแบบยอดวิวตกหนักมากผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้คุณผู้ชมกำลังเรียนอยู่ที่แบบที่บ้านหรือออนไลน์หรือทั้งคู่ก็ฝากพิมพ์มาทีนะเพื่อผมจะได้รู้และคำนวณเวลาการลงคลิปถูกนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมควรจะลงคลิปตอนเวลาไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมคนละ1ครั้งกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ